สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะ
ผู้หญิงคิดเป็นค่ะ อยู่กับจิ๊กซอว์และพี่ขวัญเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวของความรู้ต่างๆของผู้หญิงที่จะคิดเป็นคิดบวกคิดให้ตัวเองสวย
ค่ะ อืม ใช่วันนี้เห็นเราสองคนแล้วต้องบอกว่าตื่นเต็มตาเลย
เออ <laughs> มาก
จากที่ตอนเช้าแบบกำลังงัวเงียกับพายุกับฝนตกฟ้าคะนองนะคะ
ค่ะ
ตลอดทั้งคืนวันนี้โอ้โหสีสันของเรานี่ใช่ย่อย
คือมาแบบบาดตาบาดใจมาก สีแป๊ดมากนะคะ
นะ เราเรียกให้คุณผู้ชมเนี่ยสดชื่นไปกับเราในยามเช้า
ใช่ก็อินเทรนด์ไงช่วงนี้แฟชั่นก็ต้องสีแป๊ดๆแบบนี้
เออเนาะนะ แต่ก็แบบว่าตัดกันเหมือนเหมือนมีพริกอยู่สอง
ใช่
พริกอยู่สองเม็ดอยู่มุมจอนะคะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะเรายังมีประเด็นที่ร่วมพูดคุยกันในรายการเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี้ย
อืม
เขานั่งรถมาจิ๊กซอว์แล้วเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยถ้าไม่อยากให้วันนี้ฝนตกนะ
ค่ะ
ต้องไปหาแบบว่าสาวบริสุทธิ์ไปปักตะไคร้
อ๋อใครปักตะไคร้อะนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพายุเข้า มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
<laughs>
เออเออเนอะ
อาจจะใช้สาวหลายคนนะพายุเข้าแบบนี้ <laughs> ใช่นะคะ
ทั่วประเทศเลย ไม่รู้ปักแล้วจะช่วยได้ไหมแต่ว่าน่ากลัวมากเลยเป็นเราเราก็ไม่กล้าปักนะ
ใช่ มันเป็นความเชื่อใช่ไหม
ใช่
ใช่ หลายๆคนอาจจะแบบเชื่อว่าเอ่อเอาสาวบริสุทธิ์มาปักตะไคร้เนี่ยฝนจะหยุดตก แต่ถ้าพายุเข้าเนี่ย
อืม
อย่างที่จิ๊กซอว์พี่ขวัญบอกว่าคงจะต้องใช้ทั้งประเทศ <laughs> ขับไล่พายุเออ
มันก็ไม่ช่วยนะเพอเพอบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เนี่ยพายุเขาไม่ไม่ได้เห็นใจอะไรกับเราอะนะเขาก็จะตกของเขาไปตามฤดูกาลตามช่วงมรสุมที่เขาพัดผ่าน
ค่ะ ใช่
แต่ว่ามันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ฉุกนึกขึ้นมาได้ว่าแบบว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความเชื่อแปลกๆในสังในสังคมไทยเยอะแยะเลยนะตอน่เด็กๆเนี่ยได้ยินมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอะไรนะห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนห้ามตัดเล็บห้ามตัดผมวันพุธอันนี้ห้ามทุกวันนี้เนี่ยจะสังเกตว่าบางร้านยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่ก็คือว่าวันพุธเนี่ยร้านเสริมสวยจะปิดเลยจะไม่ให้บริการหรือว่าร้องเพลงในครัวแต่เด็กเนี่ยจะโดนคุณยายว่าประจำ
ใช อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวได้สามีแก
เออ
อ่ะอย่านั่งตรงบันไดนะคะ เดี๋ยวจะออกลูกยาก อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออแต่ว่าบางความเชื่อเนี่ยเขาก็มีประโยชน์ของเขานะคือเขาจะเป็นการสอนเป็นการห้ามลูกหลานแต่ว่าไม่รู้จะห้ามยังไงก็เลยใช้คำเปรียบเทียบอย่างเช่นพี่เคยมานั่งนึกนะว่าแบบเอ๊ะทำไมทำไมถึงห้ามแบบเหมือนกับแบบว่าห้ามร้องเพลงตอนอยู่ในครัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มานั่งคิดว่าเออเวลาเราร้องเพลงเนี้ยเราก็จะแบบอารมณ์สุนทรีแบบโลกทั้งโลกเป็นของเราเราก็จะแบบเปล่งเสียงร้องแหกปากร้องบางทีน้ำลายมันลงไปในอาหารไงแล้วมันก็ไม่ถูกสุขลักษณะใช่ไหมผิดอนามัยอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบห้ามเอาไว้แต่จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดร้องแล้วเนี่ยน้ำลายตกลงไปอย่างเงี้ยเด็กบางคนก็ไม่เชื่อหรือว่าบางคนก็แบบผู้ใหญ่ก็กลัวเด็กจะเสียใจก็เลยคิดคำอุปมาอุปไมยอะไรประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ ใช่ ค่ะ ขึ้นมานะก็เลยเข้าตรงประเด็นของเรากับ เอส เอ็ม เอส วันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่านะคะคุณเคยได้ยินอะไรที่แปลกๆเป็นเรื่องความเชื่อต่างๆเนี่ย
อืม
แปลกๆคุณเคยได้ยินบ้างไหมและเคยได้ยินเรื่องอะไรบ้างอะใช่ไหม
เยอะมากเลยนะสังคมไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรนะที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าตุ๊กแกกระโดดเกาะเนี่ยมันจะไม่ยอมหลุดออกไปไม่ยอมไม่ยอมทิ้งตัวไปจนกว่าฟ้าผ่า
เยอะนะ ฟ้าผ่าจิ๊กซอว์ก็เลยแอบถามพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดข้ามมาละ
เออ
มันจะหลุดไหม
โอ้แต่เขาบอกว่าตีนมันเหนียวมากเลยนะเวลาเกาะอะไรนี่แบบว่าแน่นมากเลยหรือว่าอะไรนะเมื่อกี้คุยกับพี่ทีมงานที่บอกว่าถ้าเกิดสุนัขกัด
อืม ใช่ค่ะ ค่ะรองเท้าตี
ให้เอารองเท้าตีไม่ได้ตีสุนัขนะคะคุณผู้ชมตีแผล
บาดทะยักอีกนะ
เออเราก็มานั่งคิดดูว่าเออแบบ
ใช่
เราเขาเชื่อจริงๆอะทีมงานเราเชื่อ
แต่ก็มีคนเคยทำแหละ
ทำใช่ไหม
ใช่อย่างเช่นแบบว่ากลัวรองเท้ากัดก็ต้องกัดรองเท้าก่อน
เอออันนี้เคยทำไหม
เคย <laughs> เคยนะ
เหรอ
คือเหมือนเราแบบเฮ้ยอยากจะลองอะจริงหรือเปล่า
เออ
ลองกัดซิ ปรากฏว่าเดินได้ประมาณห้านาทีค่ะ มันกัดเราแล้ว
แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดซื้อมือสองมาจิ๊กซอว์
<laughs> ก็ไม่กล้า ไม่กล้ากัดอะ
เอามาหลอกทีมงานให้ทีมงานกัดให้
เออ เขาคงกัดให้หรอกนะ เอาละค่ะ มาเข้าประเด็น เอส เอ็น ของเราก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
กับความเชื่อแปลกๆที่คุณเคยได้ยินค่ะ ส่งกันมาเลยนะคะที่
ก็พิมพ์ B คิดว่าจะบอกซะอย่างนั้นก็พิมพ์
<laughs>
บี พี ตัวใหญ่นะคะตามด้วยคำตอบของคุณและส่งมาที่หมายเลข
ค่ะ
สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะก็ลุ้นรับเป็นเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี ไปเลยหนึ่งรางวัลนะคะหรือว่าอยากจะพูดคุยกับเรานะนอกจากเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อแล้วเนี่ยยังพูดคุยเรื่องสัพเพเหระอกหักรักคุดอะไรก็มาคุยนะจะบริหารกิ๊กยังไงที่จะมีกันเจ็ดวันเจ็ดคนคุยได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห คุยได้หมดนะ
นะคะโทรเข้ามาทางรายการของเรานะคะเป็นสายสดเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่หมายเลขอะไรคะจิ๊กซอว์
ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามหก สามสองศูนย์สอง นะคะ และ ศูนย์สอง เก้าสามหก สามสองศูนย์สาม สอง เบอร์นี้ค่ะ มาคุยกันได้เลยกับจิ๊กซอว์และพี่ขวัญนั่นเองนะคะ
อืมค่ะหรือว่าถ้าเกิดใครมีเรื่องราวดีๆหรือว่าอยากจะเสนอแนะเรื่องอะไรที่อยากจะให้เรานำเสนอในรายการไม่ว่าอยากจะแบบเอ้ยอยากจะคุยกับใครอย่างเช่นบุคคลต้นแบบสตรีต้นแบบคนในสังคมที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักหรือว่าอาจจะนำเสนอแบบว่าเอ้ยอยากจะรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษก็สามารถโทรมาพูดคุยกับเราได้หรือว่าส่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้เช่นกันนะคะเห็นบอกว่าต่อไปนี้เราจะมีเป็นแขกรับเชิญจากทางบ้านมาเนาะเริ่มออกมาท
ใช่ นะคะอาจจะมี
ยอยออกมาแล้ว
มาพูดคุยกันนะคะ หรือว่าจะมีมาประดิษฐ์สิ่งของให้ชมกันก็ได้
น่า
ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าช่วงหน้ามีเรื่องอะไรคะพี่ขวัญ
ของพี่นะคะเป็นความเชื่อแปลกๆของประเทศเกาหลีเออหลายๆคนเนี่ยตอนนี้เทรนด์เกาหลีเข้ามาแรงนะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์สถานที่ท่องเที่ยวแม้กระทั่งแฟชั่นแต่รู้ไหมว่าประเทศของเขาเนี่ยก็มีความเชื่อแปลกๆไม่แพ้เราเลยส่วนจะมีความเชื่ออะไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
ค่ะ เกาหลี ค่ะ อืม